สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับวันนี้ครูก็จะ มาสอน วิธีการต่อวงจรไฟฟ้าสองนะครับซึ่งวงจรตัวนี้จะเป็นวงจรนิวเมติกไฟฟ้านะครับซึ่ง การต่อวงจรของเรานั้นจะต่อเฉพาะเพียงแค่สายไฟหรือวงจรไฟฟ้าเท่านั้นนะครับซึ่งวงจรกำลังเราได้ต่อไว้ให้แล้วนะครับเราเพียงแค่ต่อสายไฟเท่านั้นนะครับ ในส่วนของ อุปกรณ์ทำงานในวงจรของเรานั้นก็จะมีในส่วนของ แรงจ่ายก็คือ power supply ของเราตัวนี้จะเป็นไฟ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ถ้าเปิดสวิตช์ไฟติดแสดงว่าไฟพร้อมออกไปใช้งานนะครับถ้ายังไม่ได้ใช้งานเราก็ปิดไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนั่นเอง ต่อไปในส่วนของสวิตช์ของเราจะมีอยู่สามตัว นะครับซึ่งสีอาจจะแตกต่างกัน นะครับแต่ว่าการทำงานใช้งานได้เหมือนกันนั่นเองนะครับซึ่งสวิตช์ทั้งสามตัวนี้จะมีหน้าสัมผัส เปิดและหน้าสัมผัสปิดอย่างละหนึ่งชุดนะครับก็คือตัวนี้หน้าสัมผัสเปิดตัวนี้คือหน้าสัมผัสปิดนะครับเปิดฝั่งเดียวกันปิดฝั่งเดียวกันนั่นเองครับ ต่อไปด้านหลังตัวนี้จะเป็นหลอดไฟหลอดไฟของ ปุ่มกดนั่นเองถ้าหากมีการ ถ้า วงจรมีการออกแบบให้ใช้หลอดไฟเราก็ถึงจะได้ใช้นะครับแต่ว่าวงจรของเรานี้ ไม่ได้ใช้งานนะครับเราก็เลยไม่ได้ต่อนะครับ ต่อไปในส่วนของรีเลย์รีเลย์ของเราจะมีอยู่สองตัวตัวที่หนึ่งตัวที่สอง รีเลย์ของเราจะใช้อักษรตัว K นะครับตัว K ขึ้นต้นในวงจรของเรานั่นเองนะครับ รีเลย์ของเราใช้ตัว K รีเลย์ตัวที่หนึ่งก็ต้องเป็น เค หนึ่ง รีเลย์ตัวที่สองก็เป็น เค สอง นั่นเอง นะครับ รีเลย์ของเราจะมีคอยและหน้าสัมผัสช่วยหรือหน้า contact นั่นเองนะครับถ้า คอยทำงานหน้าสัมผัสก็จะทำงานตามนั่นเองนะครับ ถ้าคอยทำงานถ้าเราเลือกหน้าสัมผัสปิด เวลาคอยทำงาน มันจะถูกเปิดออกก็คือถูกตัดสัญญาณนั่นเอง แต่ถ้าเลือกหน้าสัมผัสเปิดเวลาคอยทำงานก็จะ มาแตะกันไฟก็จะสามารถไหลผ่านไปได้นั่นเองนะครับ ก็คือเวลาทำงานทำงานตรงกันข้ามนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่สี่ชุดนะเพราะหลักจะอยู่ด้านล่างนะครับ ขึ้นต้นด้วย ลงท้ายด้วยหนึ่งนะครับด้านบนก็เป็นหน้าสัมผัสปิดหรือเปิด มีทั้งหมดสี่ชุดใช้ชุดไหนก็ได้นะครับ ถ้ามีทั้งสี่ชุดก็ถ้าในวงจรมีทั้งสี่ตัวก็ใช้ เรียงลำดับไปได้เลยนะครับ ต่อไปรีเลย์ตัวที่สองก็เป็น เค สอง นั่นเอง ก็จะมีคอยแล้วก็หน้าสัมผัสหรือหน้า contact เหมือนกันกับ เค หนึ่ง นั่นเองนะครับ ต่อไปในส่วนของวงจรกำลัง วงจรกำลังของเราก็จะมี ปั๊มลมอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่ได้อยู่ในจอนะครับ ก็อยู่ด้านล่าง อ่า ปั๊มลมของเราต่อ อ่าแล้วโยงสายมาที่ตัวปรับปรุงคุณภาพลมอัดตัวนี้ ก็คือตัวนี้จะมีเกจให้ดูว่าตอนนี้มีแรงดัน เท่าไหร่นะครับ ซึ่งการปรับแรงดันเราก็ปรับที่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวกรองฝุ่นสิ่งสกปรกต่างๆ ความชื้นนะครับ จะอยู่ตรงนี้ อ่าส่วนตัวนี้จะเป็นตัวพ่นน้ำมัน ถ้าหากเราใส่น้ำมันเข้าไป ถ้าแรงดันไหลผ่านเข้ามาจะพัดเอาละอองของน้ำมันเข้าไปยังอุปกรณ์ของเราทำให้อุปกรณ์ของเรานั้นทำงานได้ราบรื่นก็คือเป็นสารหล่อลื่นนั่นเองนะครับ ต่อไป ตัวปรับปรุงคุณภาพลมอัดของเราต่อมาที่วาล์วสำหรับควบคุมแรงดันในระบบของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นวาล์วสามสองนะครับ วิธีการใช้งานนี่คือบิดนะครับบิด บิดในลักษณะนี้นะครับ ต่อไปวงจรกำลังของเราต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้ว วงจรของเรามีอะไรบ้าง ลูกสูบของเรามีทั้งหมดสองตัว ตัวแรกเป็นลูกสูบ A ตัวที่สองเป็นลูกสูบ B ในส่วนของลูกสูบ A ที่มันยืดออกแบบนี้ก็คือ คำสั่งของลูกสูบตัวนี้ก็คือขึ้นต้นด้วย A ลบ ดังนั้นลูกสูบจะต้องออกไปที่ เอ หนึ่ง ก่อนนั่นเอง นะครับ ส่วนลูกสูบ B เป็นลูกสูบสั่งงานทางเดียว สั่งงานทางเดียวก็คือสั่งทางด้านนี้ ส่วนทางด้านนี้ไม่มีนะครับ ภายในจะเป็นสปริงนะครับ ถ้าหากเรายืดออกไปดู มันก็จะ ยืดออกไปได้เหมือนเดิม แต่พอเราปล่อยมือมันก็จะ เด้งกลับมา เนื่องจากมีสปริงที่อยู่ภายในนั่นเอง ถ้าหากเราจะสั่งงานเราก็สั่งแรงดันเข้าไปที่รูนี้ ลูกสูบก็จะออก เมื่อจะต้องการให้ลูกสูบกลับมาก็จะตัดสัญญาณออกไป ลูกสูบก็จะเคลื่อนที่กลับมานั่นเองนะครับ ในส่วนของ วาล์วควบคุมนะครับของลูกสูบ A กับลูกสูบ B สองตัวนี้แตกต่างกันก็คือลูกสูบ A เป็นลูกสูบสั่งงานสองทาง ดังนั้นเราจะใช้วาล์วห้าทับสองสั่งงานด้วยโซลินอยด์วาล์วสองข้างซ้ายกับขวา ครับ ทางด้านนี้เป็น Y หนึ่งจุดสอง ทางด้านนี้เป็น Y หนึ่งจุดสาม ก็คือสัญลักษณ์โซลินอยด์วาล์วซึ่งอยู่ในแบบเรานั้นขึ้นต้นด้วยตัว Y นั่นเองนะครับ Y หนึ่งจุดสอง สั่งให้ออก Y หนึ่งจุดสาม สั่งให้กลับมานั่นเองนะครับ ส่วน ลูกสูบ B จะมีวาล์วสามสอง สั่งงานด้วยโซลินอยด์วาล์วหนึ่งข้าง อีกข้างหนึ่งจะเป็นสปริงนะครับ ข้างหนึ่งจะเป็นสปริง ส่วนตัวนี้โซลินอยด์วาล์วตัวนี้ก็คือ Y สองจุดสอง นั่นเอง ก็คือสั่งให้ลูกสูบ B เคลื่อนที่ออกได้เท่านั้นนะครับ ต่อไปในส่วนของ Limit Switch แล้วก็เซนเซอร์ ก็คือตัวนี้เป็นลูกสูบ A ดังนั้น ลูกกลิ้งตัวนี้หรือ Limit Switch ตัวนี้จะชื่อว่า เอ ศูนย์ นั่นเอง ส่วนตัวนี้เป็น เอ หนึ่ง ส่วนลูกสูบ B มีตัวสั่งงานตัวเดียวก็คือเซนเซอร์ บี หนึ่ง นั่นเองนะครับ ซึ่งการติดตั้งของเรานั้นอาจจะ ไม่ได้อยู่ด้านล่างอย่างเดียวเหมือนในแบบหรือ ที่เราเข้าใจนะครับ ก็คือมันจะ อยู่ในลักษณะไหนก็ได้ขอแค่ให้ถูกกดสั่งงานนั่นเองนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ อุปกรณ์ทำงานในวงจรไฟฟ้าสองนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของ วงจร ที่เราจะต่อใช้งานกันนะครับ เมื่อเราได้เห็นวงจรของเราแล้ว เราก็มาดูในส่วนของ การไล่วงจร สายไฟของเราก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็เริ่ม ต่อวงจรกันนะครับ อันดับแรกที่จะต้องต่อนั่นก็คือ เส้นด้านบน เส้นด้านบนจะเป็นเส้นไฟบวก เส้นด้านล่างเป็นเส้นไฟลบ ดังนั้นอันดับแรกคือเราต้องไปต่อไฟบวกมาก่อน ใช้สายนะครับ เสียบเข้าไปที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็คือไฟบวกของเรานั่นเอง แต่ ของเราใช้แรงดัน ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ต่อไฟบวกมา โยงไปที่ เอส หนึ่งจุดสาม เอส หนึ่งจุดสาม ก็คือสวิตช์ใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ใช้ตัวไหนก็ได้ ผมจะใช้ด้านบนแล้วกัน อ่า เอส หนึ่งจุดสาม ใช้หน้าสัมผัสเปิด ในแบบเลือกหน้าสัมผัสเปิดแล้วก็ ต่อแบบเปิดนะครับ ต่อไปเมื่อมีเข้าก็ต้องมีออก อ่าออกก็ด้านล่าง ต่อไปที่ เอ ศูนย์ เอ ศูนย์ ของเราก็คืออยู่ตรงนี้ที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ ต่อเข้าไปที่ขั้วหลักก็คือขั้วสีเขียวก่อนนะครับ แล้ว ในแบบ อ่าไม่ใช่ครับ ตอนนี้ เขาให้โยงไป เอ หนึ่ง นะครับ อย่าสับสน เอ ศูนย์ กับ เอ หนึ่ง อ่าในในแบบโยงไปที่ เอ หนึ่ง อ่าโยงไปที่ เอ หนึ่ง ก่อน นะครับ เมื่อโยงที่ เอ หนึ่ง แล้ว แล้วเราไปเลือกดูว่า ใช้หน้าสัมผัสเปิดหรือปิด ในแบบเนี่ย มันเป็นปิด เพราะมันถูกกดสั่งงานอยู่ นะครับ แต่เวลาเราต่อใช้งาน เราต้องต่อตรงกันข้ามกับแบบนะครับ ต่อตรงกันข้ามกับแบบก็คือ ถ้า เอ หนึ่ง ถูกกดสั่งงานอยู่นะครับเห็นไหมครับลูกสูบ A เคลื่อนที่ออกมาที่ เอ หนึ่ง แสดงว่าลูกกลิ้ง หรือ limit switch เอ หนึ่ง นั้นถูกกดสั่งงานอยู่ อ่ามันถูกกดสั่งงานให้เป็นแบบไหนให้เราต่อตรงกันข้าม ในแบบของเรานั้นต่อเป็น ในแบบมันเป็นหน้าสัมผัสปิดมันถูกกดสั่งงานให้ปิดดังนั้นต้องต่อตรงข้ามก็คือแบบเปิดนั่นเอง แบบเปิด เอ หนึ่ง โยงไปที่ เค หนึ่ง เค หนึ่ง ในที่นี้คือสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมเราก็ ไปหาอ่า เค หนึ่ง ก็คือรีเลย์นั่นเองอ่าตัวด้านบนเรากำหนดเป็น เค หนึ่ง นะครับเราก็โยงเข้าไปที่สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมที่เป็นคอยนั่นเองนะครับ ดังนั้น เราก็เสียบเข้าไป ต่อไปเมื่อเสียบเรียบร้อยแล้วเราก็ต่ออีกขั้วหนึ่ง ต่อไปที่เส้นด้านล่างเส้นด้านล่างสุดก็คือไฟลบหรือศูนย์โวลต์นั่นเองเราก็โยงเข้าไป อ่าเข้าไปที่แรงจ่ายก็จะมีไฟบวกยี่สิบสี่โวลต์แล้วก็ไฟลบศูนย์โวลต์นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเส้นวงจรที่หนึ่ง ต่อไปเส้นวงจรที่สอง เส้นด้านบน ก็คือไฟบวกนะครับอย่าลืมไฟบวก ไฟบวก โยงไปที่ เค หนึ่ง อ่า เค หนึ่ง อีกแล้วนะครับ เค หนึ่ง ในที่นี้ก็จะเป็นหน้าสัมผัสช่วยหรือหน้า contact นั่นเองนะครับซึ่งไม่ใช่ คอยนะครับคอยตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมแต่ ในเส้นวงจรที่สองเป็นหน้าสัมผัสหรือหน้า contact ก็คือ รีเลย์ของเราจะถ้าคอยทำงานหน้าสัมผัสพวกนี้จะทำงานไปพร้อมกัน อ่า ดังนั้นเราก็ต่อตามแบบเลยไฟบวกโยงไปที่ เค หนึ่ง อ่ามาดูที่ เค หนึ่ง ที่เป็นหน้าสัมผัสเปิดหรือปิด ถ้าเลือกหน้าสัมผัสเปิดเราก็เลือกคู่ให้ถูกต้องอ่าคุณจะใช้ชุดแรกชุดแรกจะมีอยู่ สามรูนะครับสามรู อ่าทีนี้จะเป็นขั้วหลักตัวนี้จะเป็นหน้าสัมผัสเปิดเห็นไหมครับ สัญลักษณ์เชื่อมต่อถึงกันแสดงว่ามันเป็นปิด ถ้า เลือกทางด้านขวาจะเป็นเปิดนั่นเองอ่าเข้าขั้วหลักก่อน แล้วเลือกหน้าสัมผัสเปิดหรือปิด ในแบบเลือกหน้าสัมผัสเปิดอ่าเลือกหน้าสัมผัสเปิดก็ เลือกแบบเปิดมา ให้โยงไปที่ y หนึ่งจุดสาม y หนึ่งจุดสาม คือทางด้านขวาของลูกสูบ A อ่าตามแบบนะครับ แล้ว อีกขั้วหนึ่ง โยงไปที่ ศูนย์โวลต์นั่นเอง เสร็จแล้วในเส้นวงจรที่สอง ต่อไป เส้นวงจรที่สาม เริ่มแรกที่ไหนครับ เส้นด้านบนคือเส้นไฟบวกดังนั้นต่อไฟบวกมา ไฟบวกโยงไปที่ เอ ศูนย์ เอ ศูนย์ อยู่ไหน อยู่นี่ครับ ต่อเข้าไปที่ขั้วสีเขียวใช่ไหมครับ เป็นขั้วหลัก แล้วเลือกหน้าสัมผัสเปิดหรือปิด เอ ศูนย์ มันไม่ได้ถูกกดสั่งงาน เราก็ต่อตามแบบนะครับ ในแบบก็คือเป็นหน้าสัมผัสเปิด เราก็เลือกหน้าสัมผัสเปิด โยงไปที่ เค สอง เค สอง ในที่นี้ก็คือ ที่เป็นคอยก็คือสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมตัวนี้นี่เองนะครับ ต่อเข้าขั้วบวกก่อน แล้วอีกขั้วหนึ่ง ก็ต่อไปที่ ศูนย์โวลต์นั่นเอง เรียบร้อย เส้นวงจรที่สามเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเส้นวงจรที่สี่ อันดับแรก ไฟบวกเช่นเดิม โยงไปที่ เค สอง ที่เป็นหน้าสัมผัสหรือหน้า contact เค สอง เลือกหน้าสัมผัสเปิดเหมือนกับ เค หนึ่ง เลย ดังนั้นเราก็ต้องต่อกับเหมือนกับ เค หนึ่ง อ่าก็ต่อด้านล่าง หรือต่อด้านบนก็ได้นะครับ อ่า ขอแค่ให้เป็นหน้าสัมผัสเปิดนั่นเอง ต่อไป เค สอง โยงไปที่ อ่า เค สอง ที่เป็นหน้าสัมผัสเปิดนะครับ โยงไปที่ วาย สองจุดสอง วาย สองจุดสอง ก็คือ วาย สอง ก็คือลูกสูบตัวที่สองนั่นเอง ด้านบวกก็คือทางด้านซ้าย แล้วอีกขั้วหนึ่ง โยงไปที่ ศูนย์โวลต์นะครับ เรียบร้อยสำหรับวงจรเส้นที่สี่ของเรา ต่อไปวงจรเส้นที่ห้า เส้นที่ห้าตัวนี้ก็คือโยงไปที่ เซนเซอร์ เซนเซอร์ของเราในที่นี้จะเป็น inductive sensor อ่า inductive capacitive sensor นั่นเองครับ ตรวจจับ โลหะได้นะครับ เส้นด้านบนไฟบวกเหมือนเดิม เราก็ต่อไฟบวกเข้ามา โยงไปที่เซนเซอร์ของเราก็ไปเข้าขั้วบวกคือขั้วสีแดง แล้วขั้วด้านล่าง นะครับ ต่อตามแบบเลย ด้านบนเข้าบนล่างเข้าล่าง ด้านล่างต่อไปที่ ศูนย์โวลต์ เราก็เสียบเข้าไปได้เลย เรียบร้อยครับ ส่วน สีดำอ่าที่เป็นขาสัญญาณตัวนี้ อ่าเซนเซอร์ของเราเนี่ยต่อไฟบวกไฟลบเข้าไป ถ้ามีวัตถุเคลื่อนที่ผ่านมาปุ๊บมันก็จะส่งสัญญาณออกมาที่ขาสีดำตัวนี้นั่นเองครับเราก็สัญญาณที่ออกมาเนี่ยไปสั่งงานได้นั่นเอง แต่ในที่นี้ของเราจะเอาไปสั่ง y หนึ่งจุดสอง y หนึ่งจุดสอง คือ ทางด้านซ้ายของลูกสูบ A นั่นเอง ก็เสียบเข้าไป แล้วอีกขั้วหนึ่งก็ต่อไปที่ ศูนย์โวลต์นั่นเองครับอ่ามันเต็มแล้วเราก็จ้ำต่อท้ายกันก็ได้นะครับสำหรับ ไฟบวกหรือไฟลบนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับวงจร ไฟฟ้าสองนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเริ่ม ทดลองกันนะครับอันดับแรกเปิดปั๊มลมก่อน เมื่อเปิดปั๊มลมแล้ว เราก็เปิด ไฟนะครับ เปิดหลอดไฟ หลอดไฟติดแล้วนะครับ หลอดไฟติดแล้ว ต่อไปเราก็มาเปิดที่วาล์วควบคุมแรงจับของเรานะครับ อ่าเช็คดูด้วยว่ามีแรงดันเข้ามาที่เกจหรือเปล่านะครับ ถ้าเกจขึ้นแสดงว่าลมผ่านเข้ามา เปิดวาล์วตัวนี้ อ่าแรงดันเข้ามาในระบบ กดสั่งงาน A ลบ B บวก A บวก B ลบนั่นเองนี่คือ การทำงานของวงจร ไฟฟ้าสองนะครับ